โอเคครับ ก็คุณอยู่ในคิวเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีครับยินดีกันต้อนรับเพื่อนที่เคยอยู่กับผมที่กับ EstLenRai นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม ไม่ใช่เกมสิ เป็นแพลตฟอร์มใหม่นะครับ เป็น Google Play Game นะครับ แตกต่างกับ อ้าวแล้วหลายคนคิดว่า เอาแล้วมันแตกต่างไงกับ Google Play ครับ ซึ่ง Google Play <laughs> ขอไป ซึ่ง Google Play Games นี้นะครับ เป็นรุ่นเบต้าครับ แล้วก็หมายความว่าไงอ้าวก็เห็นมีอยู่เท่านั้นไม่ใช่นะครับ อย่าเข้าใจผิด Google Play Games นี้หมายความว่าเราจะสามารถที่จะเล่นเกมข้ามแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Desktop PC นะครับ หรือว่าจะเป็น Notebook ใช่แล้วโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมตั้งโต๊ะนั่นแหละ แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์เคลื่อนที่อย่างโทรศัพท์มือถือ เราก็สามารถที่จะล็อกอิน ID เกมนั้น เข้าเล่นแล้วก็เล่นสามารถเล่นข้ามมาเลยผมอาจจะเล่นประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยก่อนครับ ก็อันดับแรกนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปจองคิวด้วยนะจนคิวเพื่อทดสอบว่าจะได้เล่นก่อนนั่นเองครับ ผมก็ทำการจองคิวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค มาเลื่อนดูข้างล่างกันบ้างครับอ้าวในส่วนของข้างล่างครับ ก็จะเห็นนี่ครับ เห็นไหมครับ หน้าจอขนาดใหญ่ขึ้นและควบคุมได้มากกว่ามากมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่มากกว่า ควบคุมได้เท่ากันแหละ แต่ว่ามันควบคุมสะดวกมากขึ้นนะคือ เหมาะสำหรับคนที่มีการเรื่องของเวลาเล่นจอโทรศัพท์มันเล็กไปมันไม่สะใจอะไรประมาณนี้ครับ นี่แหละตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ซิงค์ระหว่างอุปกรณ์ได้ไม่สะดุด ตรงนี้หมายความว่าไงก็คือว่า เราเล่นในโทรศัพท์มือถือใช่ไหมเราเก็บได้เลเวล 40 แล้วอย่างเงี้ยครับเราอยากที่จะวันสบายๆอยากเล่นจอใหญ่ๆอย่างเงี้ยอย่างโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ย้ายมาเล่นที่ PC อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือโน้ตบุ๊กของเราครับ แล้วก็เล่นต่อจากเลเวล 40 ได้เลย เนี่ยสุดยอดไปเลยประสบการณ์อย่างเป็นทางการจาก Google แน่นอนครับ เป็นบริการของ Google โดยตรงนะครับ ก็ไว้ใจได้นั่นเองนะครับ โอเคครับ แล้วมีเกมอะไรบ้างอ่ะหลายคนสงสัยใช่ไหมครับ ค้นพบวิธีใหม่ในการเล่นเกมเกมในอุปกรณ์เคลื่อนที่นะครับ ก็สัมผัสประสบการณ์การเล่นเกมโปรดของคุณในรูปแบบที่ยิ่งใหญ่นะฮะและอลังการกว่าเดิมบนแพลตฟอร์มการเล่นเกมสำหรับ PC นะครับสำหรับ PC ของ Google หมายความว่ายังไงครับ หลายคนอาจจะย้อนแย้งผมหรือว่าเถียงอาจจะโต้แย้งผมว่า เอ้า มันก็มีอะไรนะ Emulator นะครับ ก็หลาย ๆ ตัวนี่ที่ทำหน้าที่เป็น Android นะครับ ที่จะสามารถจะเล่นเกมได้เลย ก็ใช่ครับ แต่ว่า Emulator นะครับ อย่างตัวนี้ผมจะเปิดให้ดูนะอันนี้ก็คือรายการ นี่ครับ นี่ผมเปิดอยู่นี่ก็คือเป็น Emulator นะฮะ ซึ่งก็เป็น Emulator ที่ผมใช้เล่นเกมทั่วไปเหมือนกันฮะแต่ว่าข้อเสียของ Emulator เลยหลักๆก็คือกินสเปคคอมพิวเตอร์ค่อนข้างมากครับ แล้ว เนี่ยครับก็ประสบการณ์ตามนี้เลยครับเห็นไหมฮะ นี่คือเกมที่รองรับอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับโอเคถัดมาครับนี่ อัพเลเวลด้วยการควบคุมที่ยิ่งดียิ่งขึ้นนะครับก็เห็นไหมครับตอนนี้เราอยู่ที่ แพลตฟอร์มที่เป็นมือถือนะครับหรือโทรศัพท์เคลื่อนที่นั่นแหละนะครับแล้วก็ อยากเล่นแบบสบายๆขึ้นเรามีแท็บเล็ตนี่เราก็ใช้แท็บเล็ตไปฮะหรือใครที่มีคอมพิวเตอร์ก็ย้ายมาที่ อาจจะอยากดูจอใหญ่ๆในฉากที่สวยงามก็นี่เลยครับเมาส์คีย์บอร์ดจัดเต็มไปได้เลยนะครับสำหรับ PC นั่นเองครับโอ้โหครับดึงดูดประสบการณ์ครับเล่นเกมได้ต่อเนื่องจากจุดเดิมได้ทุกที่ทุกเวลานะครับก็นอกจากนี้นะครับสนุกให้เต็มที่เราก็จะมีของรางวัลด้วยนะ เขาจะเรียกว่านี่เลยครับ Google Play Point นะครับซึ่ง Google Play Point นี่นำไปทำอะไรก็นำสะสมคะแนนครับเพื่อไปแลกสิ่งต่างๆครับมันจะเป็นแต้มเพื่อซื้อสินค้าทุกรายการกับ Google Play Game นั่นเองนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของไอเทมหรือว่าเป็นเรื่องของ ได้รับสิทธิพิเศษหรือว่าเอานำไปแลกซื้อรางวัลอย่างเช่น Free Fire ก็อาจจะเป็นพวกพงเพชรอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าเข้ามาอย่างคุกกี้รันก็อาจจะเป็นซื้อตัวละครอะไรอย่างงี้ก็ได้เดี๋ยวนี้ก็ต้อง รอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่ามาแน่นอนครับเร็วๆนี้ครับโอเคครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่ผมจะได้นำไปปรับปรุงหรือว่าแก้ไขนะครับในการบอกข่าวสารดีๆอย่างนี้อีกต่อไปครับส่วนวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อ เป็นกำลังใจอีกครั้งหนึ่งด้วยครับลาไปก่อนครับถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับหรือว่าแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับแล้วเรามาหาคำตอบด้วยกันโอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ